มี Mazda สอง สี่ประตู ห้าประตู รุ่นแรกเลยนะยังไหวอยู่ไหม
โอเค
ถ้าจะเล่น
อ่าโอเค มาด้าสองรุ่นแรกปี สองพันสิบ ใช่ไหมวะ ขอดู ศูนย์เก้าแต่ ศูนย์เก้า ต้องบอกว่าน้อย เพราะ ศูนย์เก้า มันเป็น ศูนย์เก้า ปลายปีที่ส่วนใหญ่คนมักจะจดปี สิบ กันหมดนะ เพราะฉะนั้นก็อายุรถปัจจุบันโอ้กี่ปีวะเนี่ย สิบห้า ปีแล้วอ่าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เล่นได้ไหมเล่นได้ ถ้างบไม่เยอะเล่นได้ อาการประจำรุ่นที่ร้ายแรงเท่าที่ดูไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าเกียร์ไม่ค่อยได้รับ feedback เท่าไหร่ว่ามีปัญหาอะไร แต่ที่เจอบ้างอาจจะเป็นความร้อนขึ้นมีบ้างพัดลมหยุดทำงานความร้อนขึ้นมีบ้างมีเจอบ้างแต่ว่าถ้าเรารู้หลักแล้ว heat ก็จอดพักหาสาเหตุไม่ได้ฝืนตะบี้ตะบันขับจนเครื่องพัง ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด
ไม่ได้ร้ายแรงอะไร
หาไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนาะเดี๋ยวดูมือสองแสนต้นมีต่ำแสนมีแปดเก้าหมื่นมีตามอายุตามสภาพเอ่อควรจะเล่นห้าประตูห้าประตูราคาดีกว่านิดนึงนะเพราะว่า
นิยม
คนนิยมกว่าห้าประตูจะนิยมกว่าแต่สี่ประตูผมว่าก็สวยถ้าเล่นก็เล่นได้เนาะเออ
พอจะไว้ใจวางใจได้อยู่ใช่ไหมมาด้าสอง
เล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าเป็นข้อที่ควรระลึกไว้ก็คืออะไหล่จะสูงกว่ารถญี่ปุ่นค่ายอื่นพอสมควรหน่วยต่อหน่วยนะแล้วโดยเฉพาะช่วงล่างนี่จะแพงกว่าหลายตัวช่วงล่างส่วนใหญ่ถ้าปีแรกๆช่วงล่างส่วนใหญ่จะต้องทำพอสมควรเพราะว่าช่วงล่างต้องบอกว่านุ่มกว่าคู่แข่งเยอะเกาะถนนกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยอะไหล่หลายตัวจะอาจจะต้องใช้
แต่ยังยังยัง
ราคาสูงกว่าอาจจะมีต้นทุนเรื่องช่วงล่างมากกว่าถ้าจะเอาแบบขับดีๆนะเครื่องไม่เท่าไหร่เนาะมีฮิตบ้างตามเรื่องตามราวนะฮะ
ช่วงล่างสู้กับ Ford Fiesta อะไรอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าออก
ได้ได้ได้สู้ได้สู้ได้ช่วงล่างสู้ได้แต่คนละแนวคนละอาจจะคนละแบบอันนี้จะจะแบบแข็งกระด้างกว่านิดนึงอ่าแต่ยังเกาะเกาะนี่เกาะทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ part หลายตัวที่เป็น part ภายนอกเริ่มหายากไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวกระจกข้างบังดงบังแดดอาจจะเริ่มหายากและราคาอาจจะสูงกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยคือ Mazda ศูนย์จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วเพราะว่าภาพรวมแบรนด์เริ่มการเขาเรียกอะไรศักยภาพในการแข่งขันเริ่มลดลงนะเพราะฉะนั้นศูนย์จะน้อยลงอะไรจะเริ่มหายากมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องต้องทำใจนะครับอาจจะต้องหาของมือสองเซียงกงยากหน่อยนะก็ก็ลด
แต่ถ้าหาก็ยังหาได้เล่นได้
พอหาได้แต่ว่าหายากกว่า โตโยต้าหายากกว่า Honda ราคาสูงกว่าเนาะก็ก็เป็นปัญหาที่ต้องทำใจนะฮะต้นทุนอย่างนี้ด้วยต้นทุนในการเลี้ยงดูปูเสือจะสูงกว่า โตโยต้า Honda แน่นอน
แต่ค่าตัวเขาถูกกว่านะมือสอง
อ่าค่าถูกกว่าแน่นอนนะก็เหมาะสำหรับคนงบน้อยครับ